คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะมีของใช้ในบ้าน อุปกรณ์เครื่องเรือน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากทั่วโลกนะคะ มาเป็นของเก๋ๆไว้ในบ้านเนี่ย ต้องเตรียมพบกับงานนี้ค่ะ Mega Show Bangkok สองพันยี่สิบหก ค่ะ งานนี้เขาจะรวบรวมสินค้าสวยๆ ดีไซน์ดีๆ แล้วก็ของเก๋ๆจาก สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกมารวมกันนะคะ ไปดูรายละเอียดเลยค่ะ
เปิดตัว Mega Show Bangkok สองพันยี่สิบหก อย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่องาน Kick Off Ceremony for สองพันยี่สิบหก Mega Show Bangkok โดยบริษัทคอมเอเชียลิมิเต็ดจำกัด โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Main target buyers is the uh, Asian, of course, U S A, Europe, Middle East, Japan, and South Korea. This is our major target buyers group. Australia as well.
ก็สำหรับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ทางสสวเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่เข้ามาร่วมงานนี้เนี่ยสามารถที่จะสมัคร ลดค่าใช้จ่ายผ่านโปรแกรม บี ดี เอส นะครับ สสวก็เตรียมงบประมาณไว้ให้ ก็อยากจะให้ผู้ประกอบการ สมัครกันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็จะลดค่าใช้จ่ายได้มากพอสมควรเลยครับ
ภายในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาและเวิร์กช็อปให้ความรู้ด้านอีคอมเมิร์ซ รวมถึงการ Business Matching เชื่อมโยงผู้ซื้อกับผู้ประกอบการไทยโดยตรง ทั้งนี้เมกาโชว์เป็นเวทีสำคัญที่สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มไลฟ์สไตล์และสิ่งทอแฟชั่น ที่จะได้พัฒนาศักยภาพและขยายตลาดสู่ระดับนานาชาติ